คุณท้อง่ายเพราะสิ่งนี้ หลายคนเนี่ยเป็นคนที่ท้อแท้ง่ายกับชีวิตมากเลยนะครับ แล้วก็มา consult มาถามผมหลาย ๆ คนเลยว่าทำยังไงดีเวลาเขารู้สึกท้อในการลดความอ้วนทำยังไงดีเวลาที่เขาเริ่มรู้สึกท้อในธุรกิจทำยังไงดีที่เขาเริ่มรู้สึกท้อในการงานของเขา หรือบางคนเป็นนักเรียนก็บอกว่าทำยังไงดีรู้สึกว่าเหมือนจะอ่านหนังสือไม่ทันแล้วเริ่มรู้สึกท้อ ผมจะถามเขากลับไปว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คุณทำเพื่อใคร เขาบอกว่าเขาทำเพื่อตัวเอง ใช่ แล้วผมก็จะตอบเขากลับไปต่อเลยว่า ถ้าคุณทำเพื่อตัวเองคุณท้อทำไม ทำไมคุณต้องทำให้ตัวเองรู้สึกท้อด้วย เพราะความท้อมันไม่ได้เป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วถูกต้องไหม เวลาคุณท้อมันก็เหมือนกับเวลาที่คุณแบกของหนักๆอยู่ที่หลัง แล้วเดินขึ้นภูเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันชีวิตมันดูยากอะแต่ถ้าคุณเอาสิ่งที่คุณแบกอยู่ข้างหลัง สิบ กิโลออกปึ้ง แล้วคุณก็เดินไปข้างหน้า แล้วคุณก็จะรู้เลยว่าการถึงเป้าหมายมันง่ายขึ้น เพราะคุณไม่ได้แบกความรู้สึกท้อไปด้วย ดังนั้นถ้าคุณท้อผมให้หนึ่งเทคนิค คือการนับความสำเร็จทุกๆวัน หลายคนตั้งเป้าว่าจะลดความอ้วน สิบ กิโลกรัม พอยังไม่ถึง สิบ กิโลกรัมก็ท้อ บางคนนะตั้งเป้าว่ารอบเอวจะหายไป ห้า นิ้ว พอยังไม่ถึงก็รู้สึกท้อ ผมบอกว่าแบบนั้นน่ะคุณจะท้อแน่นอน เพราะคุณรอจนกระทั่งถึงความสำเร็จแล้วคุณถึงจะเสพความสุข เทคนิคของผมในการที่จะเสพความสุขเลยตั้งแต่วันแรกเลยก็คือ แค่วันหนึ่งที่ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วผมยังมีแขนขาอยู่ผมบอกโอ้โห ขอบคุณโลกใบนี้ที่ฉันยังครบ สามสิบสอง ประการ พอผมเดินลงไปข้างล่าง ผมใส่รองเท้าแล้วผมวิ่ง ห้า นาที ผมบอกโหสุดยอดเลย วันนี้ได้ออกกำลังกาย พอผมเดินกลับมานะครับ ผมมายกดัมเบลอีก สิบ ครั้ง ผมบอก สุดยอดเลย วันนี้ได้เล่นกล้ามอีกนิดนึง คุณเห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกดีว่าคุณได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณมองว่ามันคือความสำเร็จ นั่นคือเคล็ดลับในการที่คุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ผมเริ่มจากการศึกษาตะปูศึกษาโครงเหล็กศึกษาใดก็ตามนะครับ จนสามารถมีความรู้พอที่จะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างได้เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ผมไม่เคยมีความรู้ในการเขียนหนังสือเลย ผมก็ค่อยๆเริ่มหาความรู้เลยว่าเขียนหนังสือแบบไหนดีที่จะทำให้แฟนๆผมเนี่ยเข้าใจแล้วอ่านแล้วรู้สึกสนุก แล้วจะมีแฟนหลายคนบอกว่าเฮ้ยหนังสือหมอทีมอ่านจบภายใน สอง ชั่วโมงเลย ผมถือว่าเป็นคำชม คุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งอ่ะมันยากหมดแหละ เพราะคุณไม่เคยรู้มาเลย แต่ทำไมเราถึงสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ เพราะเราขอบคุณในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องขอบคุณตัวเองบ้าง คุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือความสำเร็จ ความสำเร็จเล็กๆ รวมๆกันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีหรอกครับ นักเทนนิสระดับโลกที่ไปประสบความสำเร็จในแมตช์ท้ายเลยที่เขาชนะแล้วจบ แล้วหลังจากนั้นครับหรือก่อนจากนั้นนะเขาไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยไม่มีครับ ทุกคนก็เริ่มจากการซ้อมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง รวมๆกันอาจจะเป็นหมื่นชั่วโมงแล้วเขาถึงเป็นแชมป์ระดับโลกเหมือนกันครับถ้าวันนี้คุณจะลดความอ้วนคุณจะดูแลสุขภาพคุณจะทำธุรกิจหรือคุณจะทำอะไรก็ตามแม้แต่เรื่องการเรียนก็ตามคุณต้องขอบคุณในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วให้กำลังใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยฉันได้ทำสิ่งนี้คือมันสุดยอดแล้วคุณต้องให้กำลังใจตัวเองให้ได้ เพราะบนโลกใบนี้จะมีแต่คนดูถูกคุณบนโลกใบนี้จะมีแต่คนทำให้กำลังใจคุณหายไปถ้าคุณคือคนเดียวในโลกที่อยู่ใกล้ชิดหัวใจคุณที่สุดไม่ยอมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวันใครล่ะจะให้ความสำเร็จของคุณนะครับ รักทุกคนนะผมอยากให้แฟนๆรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จมันเกิดจากความรู้สึกการให้กำลังใจเล็กๆทุกๆวันนะครับส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตเริ่มมาถึงทางตันและอยากจะก้าวหน้าไปกว่านี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแต่อยากจะก้าวหน้าไปกว่านี้นะครับอยากได้ mindset กับผมนะครับก็แวะมาหาผมได้ที่อาณาจักร Doctor Team นะครับที่นครสวรรค์นะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็นัดเวลากับทีมงานได้แต่ถ้าใครก็ตามนะครับบอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดไกลมากอยู่ภาคใต้ภาคเหนือกรุงเทพอะไรก็ตามคุณจะติดต่อมาคุยกันเป็นแบบทางโซเชียลทางไลน์ทาง Messenger ก็ได้นะครับก็ติดต่อทีมงานพิมพ์คำว่าสนใจไว้รักทุกคนนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับให้ทุกคนมีกำลังใจว่าเฮ้ยความสำเร็จเนี่ยมันเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆทุกวันจงขอบคุณตัวเองที่คุณได้มีโอกาสทำอะไรเล็กๆแล้วประสบความสำเร็จทุกวันนะครับเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team แล้วก็ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับสวัสดีครับ